ดูข้อแรกข้อที่สามสิบเอ็ดนะลูกเขาบอกว่าจงหาค่า x จากสมการ root x กำลังสองบวกยี่สิบเอ็ดเท่ากับ x บวกสามนะ root x กำลังสองบวกยี่สิบเอ็ดเท่ากับ x บวกสามมาเราไปทำกัน นะ ข้อสามสิบเอ็ด root x กำลังสองบวกยี่สิบเอ็ดเท่ากับ x บวกสาม นะให้เราทำการยกกำลังสองทั้งสองด้านของสมการนะก็เป็น root x กำลังสองบวกยี่สิบเอ็ด นะยกกำลังสอง แล้วก็ x บวกสามฝั่งนี้ก็ยกกำลังสองด้วย ฝั่งซ้ายเมื่อยกกำลังสองแล้วเนี่ยค่า square root จะหายไปเป็น x กำลังสองบวกยี่สิบเอ็ดเฉยๆนะลูกส่วนตอนนี้หนูต้องทำเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังสองหน้าหลังก็สองคูณตัวหน้าคูณตัวหลังก็เป็นหก x บวกหลังกำลังสองก็สามกำลังสองเป็นเก้านะ จากนั้นมันมี x กำลังสองทั้งสองด้านหนูก็ได้ตัดทิ้งไปเลยไม่จำเป็นนะเพราะฉะนั้นก็เหลือยี่สิบเอ็ดอันนี้ย้ายมาเป็นลบเก้าเท่ากับหก x นะยี่สิบเอ็ดลบเก้าก็เหลือเท่ากับสิบสองถูกไหมลูกนะ
สิบสองหารหกเท่ากับสอง
สิบสองเท่ากับ
สอง
หก x ใช่ไหม x เดียว
ผมอยู่ไปหาร
คูณเท่ากับสอง
ได้สองครับ
สิบสองส่วนหก x เท่ากับเท่าไหร่
ได้กับสอง
สองใช่ไหมนะได้ไหมข้อแรก
ได้ ถูกมาก
จดเลยนะจ๊ะจดเลยนะจ๊ะ
ถูกปะวะเอ้ยถูกแน่เอ้ยถูกปะวะ
ได้ไหมลูกได้นะ
ผมรู้ครับ
ข้อแรกนะไปดูข้อที่สองต่อ
อันถูกปะถูกดี
ดีมากไปดูข้อที่สองต่อ
ว้าย ทำไมมันได้ลบสองนี้
เกือบผิดแล้วเออตอนแรกอะตอบลบสองแล้วก็มาคิดอีกทีนึงเราได้สอง
อ่าข้อที่สองนะจงหาค่า x กำลังสอง จากสมการ root x ลบเศษหนึ่งส่วนสาม เท่ากับหนึ่ง root x ลบเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับหนึ่งอ่ะไปทำกันลูก
รูท x เศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับหนึ่ง
อ่ายังไงได้ไม่ได้จดด้วยนะเดี๋ยวแคปก่อน อ่าโอเคไปดูข้อสามสิบสองกัน root x ลบเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับหนึ่งใช่ป่ะโจทย์นะเราย้ายข้างก่อน เอาหนึ่งเราย้ายนี่มาเป็นบวกเศษหนึ่งส่วนสามก่อน ก็จะได้เป็น root x เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามจะมีค่าเท่าไหร่ลูก สี่ส่วน
สี่สาม
สาม นะสี่ส่วนสามจากนั้นก็ยกกำลังสองสองด้านลูก สี่ส่วนสามกำลังสองอ้าวก็กลายเป็นด้านนี้เมื่อยกกำลังสองแล้วค่า square root จะหมดไปก็เป็น x อย่างเดียว
เอ็กเท่ากับสิบหกส่วนเก้า
สิบหกส่วนเก้า สิบหกส่วนเก้าตอบได้ยัง
อย่าง
ยังครับ
ยังเพราะเขาให้หาอะไรลูก
เป็นเอ้ย
หา สอง
หา x กำลังอะไร x กำลังสองอ่ะไปดูไปดู เอาไว้หา x กำลังสองตอนนี้สิบหกส่วนเก้าคือ x เดียวนะ
สองร้อยห้าหกส่วน
อ่ะไปดู ไปดูในช้อย
สองร้อยห้าหกส่วนแปดเอ็ดค่ะ
เออ เมื่อกี้เขามีตรงนี้ให้เรานะ ดูดีๆนะ เดี๋ยวโดนหลอกใช่ป่ะ
จี๊ดจ๊าดนะคะ
หาค่า x เมื่อกี้ x ได้ เดี๋ยวโดนหลอกกันก่อน
ถูกแน่เลยหรือว่าผิดวะ
ตอบข้อสามค่ะ
เออ
ตอบข้อสามหรือเปล่า
ต้องดูดีนะ x อ่ะ มันได้สิบหกส่วนเก้ามาก็จริง แต่ตอบข้อนี้ได้เลยไหมไม่ได้ เพราะโจทย์ให้หา x กำลังสอง
ตอบข้อนี้ดีกว่าข้ออื่น
หา x กำลังสอง ก็ต้องเอาทั้งสองตัวเนี่ยยกกำลังสองเลย เนี่ย ก็ต้องเป็นสองร้อยห้าสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ดตอบข้อสามข้อเมื่อกี้ตอบข้อสองอ่ะได้นะ เห็นไหม ตอบข้อนี้นะ